สวัสดีค่ะทุกคนท่านยินดีต้อนรับทุกคนท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่หรือแม่หมอความสุขของโตโตแม่หมอของโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่จะข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะวันนี้เช้านี้นะคะเป็นวันโกนไม่ใช่วันพระเราตั้งชื่อ random ว่า นี่คือเทวดาประจำตัวคุณกำลังจะมาบอกเปิดดวงชะตาให้คุณเป็นดวงใหม่ดวงที่สดใสกว่าเดิมนั่นเองนะคะมาค่ะขออนุญาตดวงชะตาของคุณจากเทวดาประจำตัวคุณมาบอกมาเปิดดวงให้คุณให้คุณได้รับรู้ก่อนล่วงหน้าภายในเจ็ดวันนี้หรือนะคะ ตอนนี้เวลานี้เลยนั่นเองนะคะนี่คือพลังงานจากเทวดาประจำตัวคุณมาเปิดดวงให้คุณให้คุณได้รู้ล่วงหน้าก่อนก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะไม่เกินสองวันหรือสองอาทิตย์นี้ดวงชะตาของคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเพราะนี่คือ นะคะ Two of Swords การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณลังลังเลคุณยังมีความสงสัยความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ในเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีความเพราะนี่คือจัติกนะคะหรือเรื่องอะไรต่างๆก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณดวงชะตาของคุณจะถูกเปิดออกภายในสองวันนี้หรือสองอาทิตย์นี้นี่คือดวงชะตาใหม่ของคุณคุณจะได้รับความยุติธรรมทั้งใหม่และเก่าไม่ว่าตอนนี้เวลานี้ให้คุณสวดคาถาล้างกรรมสักเจ็ดวัน แล้วดวงชะตาของคุณจะดีมากนะคะต้อนรับศักราชใหม่ต้อนรับสิ่งใหม่ๆเพราะว่าเดือนกุมภาเป็นเดือนแห่งความสวยงามเป็นแห่งเดอะสตาร์นั่นเองนะคะและนี่คือตัวของคุณเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะตอนนี้เวลานี้คุณจะได้รับความยุติธรรมคุณเองก็เป็นคนที่ชอบรักความยุติธรรมไม่คดโกงใครแน่นอนค่ะเพราะมันขึ้นจัดติดต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ เทวดาผู้ชายค่ะณตอนนี้เวลานี้เทวดาผู้ชายช่วงนี้ ราชาถือเหรียญออกบ่อยมาก King of Pentacles ราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าทรัพย์สินไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองไม่แน่นะคะคุณอาจจะมีโชคลาภวาสนาในวันที่สองกุมภาพันธ์ก็ได้เพราะมันขึ้นตอนนี้เวลานี้คุณยังไม่มั่นใจว่าโชคลาภของคุณจะมาด้วยแบบไหนก็ตามแต่มันคือดวงชะตาของคุณเพราะเทวดาประจำตัวคุณที่เป็นเทวดาผู้ชายมามอบความสุขธุรกิจการงานคุณหยิบอะไรคุณทำอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จ ทำมาค้าขายมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คุณจะได้รับความยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นนักธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่แบบไหนก็ตามแต่คุณเป็นคนใจดี ถ้าเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป คุณเป็นคนที่โฟกัสในเรื่องงาน ถามว่าบางครั้งมีความขี้เกียจไหม มีความขี้เกียจแต่คุณมีภาระที่หนักอึ้งอยู่ข้างหลัง คุณมีบริวารลูกน้อง ไม่ใช่คุณทำงานฟรีแลนซ์ แต่คุณทำงานเป็นในรูปแบบบริษัท ถ้าคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงที่รับราชการตัวของคุณก็ตอนนี้เวลานี้นะคะ ดวงชะตาของคุณคือดวงราชาโชค หยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เพราะนี่คือภพตนุของคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god คุณจะได้หมุนเงินหากตอนนี้นี่คือ Two of Pentacles ไม่ว่าคุณดวงการงาน Two นะคะ Two of Swords แล้วก็ Two of Pentacles หมายถึงสองเหรียญ แม้ว่าคุณจะมีเงินขนาดไหนก็ตาม คุณก็ต้องมี balance รายรับรายจ่ายการ balance แลกเปลี่ยนสกุลเงินตราอะไรก็ตาม การ balance เรื่องรายรับรายจ่ายณการเงินของคุณณปัจจุบันนี้ คุณอยากมีเงินเก็บมากกว่าราย ให้มันหมุนไปวันๆ คุณไม่ชอบแบบนี้ แต่คุณหวังว่าคุณจะมีเงินเก็บเงินออมเป็นธุรกิจร้อยล้านพันล้าน แต่เพราะเหตุนี้ให้คุณใจเย็น เพราะนี่คือดวงชะตาของคุณเทวดาประจำตัวคุณมาเปิดดวงให้คุณได้รู้ก่อนล่วงหน้า อาจจะตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์ไป ณ ตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรอีกคะ โอ้ ทำงานหนักนะคะ Ten of Wands ตอนนี้เวลานี้ทำงานหนักมาก หามรุ่ง หามรุ่ง หามค่ำ แต่คุณทำงานหนักแบบนี้ ไม่ใช่ว่าคุณจะมีความทุกข์นะคะ คุณทำงานหนักก็จริง แต่คุณต้องการให้คนที่อยู่ข้างหลังคุณไม่ว่าจะเป็นลูกคุณภรรยาคุณหรือตัวคนเองคนในครอบครัว ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณต้องการให้ครอบครัวของคุณพ่อแม่ของคุณมีความสุข มีความสุขสบาย อยู่ดีกินดี คุณยอมรับภาระทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้คนข้างหลังของคุณมีความสุขนั่นเองนะคะ และที่สำคัญยิ่งงานเยอะเงินก็เยอะ แต่บางคนงานเยอะเงินก็ไม่เยอะเหมือนจำนวนงาน เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าทำงานเยอะไปแล้ว แต่เงินมันก็ยังเท่าเดิม คุณจะต้องเดินไปบอกเจ้านายคุณว่าควรหาคนเข้ามา support ช่วยเหลืองานคุณด้วย แต่ถ้าคุณเป็นเจ้านาย คุณจะต้องวางคนให้ถูกกับงาน เมื่อคุณวางระบบในด้านการงานได้แล้ว ชีวิตของคุณจะสบายยิ่งขึ้นต่อค่ะ โอ้ Four of Cups ณ ตอนนี้เวลานี้คุณต้องการพักผ่อน คุณสมควรที่จะพักผ่อนบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะไม่ทันใจคุณ คุณเห็นไหมคะ สามถ้วยนี้ คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า ทำไปเท่าไหร่มันยังไม่เห็นผลที่เกิดขึ้นเลย เมื่อไหร่มันจะมา คุณมีคำว่าเมื่อไหร่อยู่กับตัวเองตลอดเวลา ถ้าเมื่อไหร่คุณใช้คำว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ มันก็เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นให้คุณรีแลกซ์นะคะ พักกายพักใจเหมือนเช้าวันอาทิตย์วันนี้ แสงสีทองสดใส แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ คุณเห็นหนึ่งถ้วยที่มองไม่เห็นไหมคะ หนึ่งถ้วยที่เทวดาของคุณกำลังจะมาประทานพรให้คุณ ประทานพรความสุขความสำเร็จ คุณปรารถนาสิ่งใดเล่า ยิ่งคุณใจร้อน สิ่งนั้นอะจะไม่เข้ามาหาคุณเลย แต่เมื่อไหร่ที่คุณตระหนักเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันมีจังหวะชีวิตของคุณ แม้ว่าคุณเกิดวันเดียวกันกับเพื่อนคุณ โชคชะตายังไม่เหมือนกันเลย บางคนดวงชะตาสูงสุด บางคนดวงชะตาต่ำสุดก็มีต่อค่ะ Seven of Swords หากตอนนี้เวลานี้คุณคิดจะทำอะไร อย่าเพิ่งไปบอกใคร ตราบใดที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่แต่ถ้าคุณทำธุรกิจสีเทาหรือว่าทำงานทำธุรกิจสีเทาทำเบื้องหลัง ถ้ามันยังไม่สำเร็จคุณก็อย่าไปพึ่งไปบอกใคร มันจะเป็นการกดดันคุณซะมากกว่า แต่ถ้าคุณสำเร็จแล้วให้ชื่อเสียงมันประกาศด้วยตัวของมันเอง คุณเห็นไหมคะ เศรษฐีหลายๆคนเขาทำงานเบื้องหลังนะคะ เขาไม่เคยประกาศนะว่าเขารวยแบบนั้นมีเงินเท่านี้ เขารู้ว่ายิ่งเปิดเผยเงินทองนะคะ สิ่งที่หามาได้มากเท่าไหร่มันก็เป็นภัยแก่ตัวเองมากที่สุด และที่สำคัญหากคุณทำธุรกิจสีเทา อยากจะทำธุรกิจสีเทา คุณจะไม่ได้ทำธุรกิจสีเทาหรอกค่ะ เพราะมันขึ้นจัตติ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจสีเทาอยู่ณขณะนี้ คุณจะได้เดินออกมาจากธุรกิจสีเทาแน่นอนค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณ ดวงการงานของคุณนับจากนี้ ใจเย็นเย็นให้พอรอให้เป็นก็เย็นแล้ว เย็นแล้วแต่จิตใจข้างในจิตใต้สำนึกของคุณยังไม่เย็นพอ แต่เมื่อไหร่จิตใต้สำนึกของคุณเย็นพอ Eight of Wands ชีวิตการงานการเงินของคุณก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า คุณเห็นไหมคะ นี่คืออะไรคะแปดไม้เท้าบางคนจะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ สิ่งที่คุณวางไว้สิ่งที่คุณคิดไว้ มันจะเป็นไปตามที่คุณคิด ขอแค่คุณได้ปล่อยวาง นี่คือพลังงานเทวดาประจำตัวคุณมาสื่อสารกับคุณ แล้วมาเปิดดวงชะตาใหม่ให้กับคุณ มันถึงเวลาแล้วที่เทวดาท่านจะมาปกป้องและชี้ทางให้คุณเดินเดินทาง ไปอย่างมั่นคง เดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางที่คุณมีจิตใจที่เสถียรที่นิ่งแล้วนั่นเองนะคะ และบางคนอาจจะได้ปรับเงินเดือนขึ้นสองเท่า เจ้าเจ้านายมอบหมายงาน เจ้านายมอบโปรเจกต์ให้ หรือถ้าคุณเป็นราชการ หรือว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเอง ธุรกิจการงานของคุณนะคะ ยิ่งคุณทำงานหนัก คุณรู้ว่าปลายทางคือความสุขในอนาคตนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Ten of Cups ท่านอยากจะบอกว่าเทวดาประจำตัวคุณ ท่านอยากจะบอกคุณว่านับจากนี้ไป คุณปรารถนาจะให้บ้านของคุณเป็นบ้านหลังใหญ่มีความสุขลูกของคุณมีแต่ความสุขใช่ไหม เดี๋ยวบ้านของคุณจะเป็นบ้านที่มีแต่ความสุขมีแต่ความอบอุ่น และที่สำคัญนะคะ เขาเรียกว่า lucky in love and lucky in game กะความสุขในด้านบ้านก็มีความสุข ความสุขในด้านการงาน ก็มีความสุข สิ่งที่คุณทุ่มเทพลังกายพลังใจให้กับการงาน เพื่อจะให้ครอบครัวของคุณ เพื่อที่คุณจะมีบ้านมีรถ มีทุกสิ่งที่คุณปรารถนา นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับมาคือสิบถ้วย การเงินมั่นคงการงานมั่งคั่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเกิดมาซึ่งกันและกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นี่คืออะไรคะ Queen of Swords คุณเป็นผู้หญิงที่สวยมาก เป็นนกยูงเลยค่ะ เป็นนกหงส์หยกเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าผู้หญิงนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงอายุเท่าไหร่ก็ตาม ตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ธุรกิจการงานของคุณจะมีความโดดเด่น เทวดาประจำตัวคุณนะคะ ท่านลงมาเปิดทางให้คุณ บางคนไม่ได้ทำงานสีเทา แต่คุณทำงานเบื้องหลัง เพราะงานของคุณยังไม่สำเร็จ คุณยังไม่เปิดเผย และตอนนี้เวลานี้ยิ่งคุณทุ่มเทแรงกายให้กับงานมากเท่าไหร่ ความสำเร็จก็จะเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย นี่แหละค่ะชีวิตของคุณ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ เทวีโชคฉโลกเฉลา คุณสวย คุณมีความพร้อม ทั้งกิริยาหน้าตา คุณสวยตอนนี้คุณสวยเท่านี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ คุณจะสวยมากกว่านี้เป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่า เพราะอะไรคะ เพราะธุรกิจการงานของคุณก็ปัง ครอบครัวของคุณก็ปัง ปังหมายความว่าครอบครัวของคุณก็มีความสุข คุณอาจจะมีจัดงานเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ในครอบครัวคุณก็ได้ หรือในองค์กรคุณก็ได้ เพราะมันขึ้นสิบไม้เท้าแล้วก็สิบถ้วย แล้วก็ขึ้นราชินีถือเหรียญและ ราชาถือเหรียญนั่นเองนะคะ คุณเป็นคุณแม่ที่ดีนะคะ คุณเป็นภรรยาที่ดี คุณเป็นเจ้านายที่ดี คุณพร้อมที่จะ support ลูกน้องคุณอยู่เสมอ และคุณเป็นคนสวยและรวยมากอยู่แล้ว ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่รวยจริง คุณไม่มองผู้ชายคนนั้นแน่นอน แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะมองผู้หญิงแบบไหน คุณไม่ได้สนมอง คุณไม่ได้โฟกัสที่ผู้หญิง แต่คุณโฟกัสในหน้าที่การงาน ทำยังไงที่จะให้งานของคุณปัง ทำยังไงเงินจะเข้ามาบัญชีของคุณเป็นร้อยล้าน เป็นพันล้านนั่นเองต่อค่ะ Five of Swords นะคะ ในสถานการณ์ทุกสถานการณ์ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความทะเยอทะยาน เจอห้าดาบครั้งนี้ คนอื่นเขาอาจจะถอยไปแล้ว คนอื่นเขาอาจจะทิ้งงานนี้ไปแล้ว แต่สำหรับคุณไม่ คุณรู้ว่าถ้าคุณไม่สู้ คุณก็อยู่อยู่ที่จุดเดิม คุณต้องสู้ เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าค่าบ้านค่ารถค่านู่นค่านี่ แต่ตอนนี้เวลานี้ด้วยคุณเจอห้าดาบนะคะ ห้าดาบนี่คือการสร้างวัคซีนที่ดี บางคนอาจจะเจอความพ่ายแพ้ ความผิดหวัง ความเสียใจมาแล้ว วัคซีนที่ดีคือความล้มเหลว เมื่อจุดล้มเหลวมาถึงคุณ จุดที่คุณไม่ได้ดังใจ คุณจะมีสติแล้วใช้สตินั้นนะคะ แก้ไขสถานการณ์ทุกอย่าง ห้าดาบมาเพื่อสอนเป็นครูชีวิตให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกหนทางนะคะ คำตอบของคุณไม่ใช่แค่หนทางเดียว แต่มันเป็นคำตอบที่สองหนทาง คุณสามารถเลือกได้ทั้งสองหนทาง เพราะความสำเร็จมันก็คือจุดจุดเดียวกัน คือจุดที่คุณมีความสุขนั่นเอง นี่คือ Two of Wands คุณจะได้งานใหม่ งานใหม่นี้เป็นงานที่สอง ไม่ใช่งานที่หนึ่ง เพราะงานที่หนึ่งของคุณเสถียรแล้ว ตอนนี้คุณปรารถนาที่จะมีเงินมากกว่าที่คุณมีอยู่ณขณะนี้ ยิ่งคุณลงมือทำมากเท่าไหร่ ความสำเร็จนั้นก็จะเข้ามาหาคุณเร็วขึ้น และปลายทางของคุณกับภรรยาของคุณ ปลายทางของคุณกับสามีของคุณ คือจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ณวันนี้ เช้านี้เทวดาประจำตัวคุณกำลังจะมามอบความมั่งคั่งและความร่ำรวยให้คุณ ตอนนี้ให้คุณคิดว่าคุณมีทรัพย์มีสินเป็น หกสิบ ล้าน เจ็ดสิบ ล้าน คุณเป็นผู้มั่งคั่งและร่ำรวย หลับตาแล้วฟังเสียงแม่หมอพูด คุณคือคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยนั่นเองนะคะ นี่คือปลายทางของคุณ สิ่งที่คุณคิดไว้มันเป็นไปตามที่คุณคิด เพราะนี่คือสื่อข้อความจากเทวดาประจำตัวคุณมาเปิดดวงให้คุณ ให้คุณได้รู้ว่าคุณจะได้จับงานที่สอง หรือบางคนจับงานที่สองแล้วลงมือทำเรียบร้อยแล้ว แต่บางคนยังไม่ได้ลงมือทำ คุณกำลังลังเลว่าจะทำหรือไม่ทำ เพราะคุณไม่มีความถนัดเลย ถ้าคุณคิดแบบนั้น คุณก็ไม่มีความพร้อมตลอด คุณก็จะเป็นการผัดวันประกันพรุ่ง ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณคิดจะทำอะไร ลงมือทำได้เลย จิบจับผิดจับถูกทำผิดทำถูก ก็ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่ได้มีการเริ่มนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god นะคะ นี่คือสี่ดาบ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว ไม่เกินสี่วันนี้ ให้คุณคิดทบทวนเรื่องราวที่เข้ามาหาคุณ สิ่งที่เคยผิดพลาดไป สิ่งที่คุณมีความลังเล ยังสงสัยในตัวคุณ ยังสงสัยในความสามารถ คุณ คุณก็พักผ่อนรีแลกซ์ ให้รู้ว่าเวลาไหนควรหลับ เวลาไหนควรนอน ขนาดนักรบเขายังมีเวลากิน เวลานอน ขนาดทหารนะคะ เขายังมีเวลาทานข้าว มีเวลารบ มีเวลาซ้อม คุณเองก็ต้องเหมือนกัน แบ่ง partition ร่างกายของคุณต้องการพักผ่อน การพักผ่อนครั้งนี้ คุณจะต้องยินดีกับความพักผ่อนครั้งนี้ เพราะว่ามันจะทำให้คุณได้ชาร์จพลังตัวเองมากยิ่งขึ้น นั่นเองนะคะ หลังจาก สี่ วันนี้ไปที่คุณได้ดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าเพิ่งตอบตกลงหรือเงื่อนไขอะไรที่ใครมาเสนองานของคุณ ให้คุณคิดทบทวน รอจังหวะเวลาอะไรที่เข้ามาหาคุณแบบที่กระทันหันแบบเร่งด่วน มันอาจจะไม่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณก็ได้ แต่ถ้าคุณคิดทบทวนแล้ว สิ่งนั้นแหละค่ะ มันจะนำพาความสุขที่ยั่งยืนมาสู่ตัวคุณและครอบครัวต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ฝันร้ายของคุณกำลังจะจบลง นะคะ นี่คืออะไรคะ Six of Cups นะคะ คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง บางคนอาจจะได้กลับไปเยี่ยมบ้าน ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ ไปมอบความสุข มอบทรัพย์สมบัติให้กับท่าน สิ่งที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา และเมื่อคุณนะคะ มีทรัพย์มีโชค มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว อย่าเพิ่งไปเปิดเผยความลับให้กับใครฟัง อุ้ยว่าคุณรวยแบบนั้น ว่าคุณรวยแบบนี้ เดี๋ยวกลายเป็นว่าคุณจะกลายเป็นการกดดันตัวเอง มีญาติเยอะเข้ามา ญาติโดยไม่ได้เป็นญาติพ่อญาติแม่เลย อยู่ดีๆก็มีญาติ และที่สำคัญนะคะ ถ้า คุณมีลูกหนี้ ลูกหนี้จะเอาเงินมาให้คุณ ถ้าคุณปรารถนาความรัก คุณจะได้เจอรักต่างวัย เป็นรักต่างวัย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม แต่ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว สถานะบ้านของคุณครอบครัวของคุณจะกลับมารักกันอีกครั้ง พ่อแม่ลูก หรือว่าพี่น้องที่เคยทะเลาะกัน คุณก็จะกลับมารักกัน มาเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับณตอนนี้เวลานี้นะคะ ความสุขที่คุณปรารถนากำลังจะเข้ามาหาคุณไม่เกินสองเดือนนี้นั่นเอง แต่ความชัดเจนในเรื่องการงาน ถ้ามีหุ้นส่วนเข้ามา อย่าเพิ่งตอบเซเยสแม้กระทั่งเป็นคนรักก็ตาม ให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง หรือคุณเป็นผู้ชายก็ตามแต่คุณเป็นนักธุรกิจ หรือคุณรับราชการ หรือทำงานฟรีแลนซ์ การเงินของคุณตอนนี้ คุณชัดเจนในเรื่องการเงิน ไม่ว่าคุณจะเอาเงินไปลงทุนอะไร เงินของคุณก็จะงอกงาม เราบอกแล้วไงว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเอาเงินไปลงทุนโดยที่คุณตัดสินใจแบบเร่งด่วน เงินมันก็จะสูญหายไปจากชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณนะคะ อ่านทบทวนมีผลได้ผลเสีย อันไหนถ้าผลเสียมันน้อยกว่าผลได้ นะคะ คุณก็ลงมือทำเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ผลได้นะคะ มีน้อยกว่าผลเสีย คุณก็เซโนไปเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือนะคะ Knight of Pentacles คุณจะต้องเดินทาง ถ้าคุณไม่เดินทาง คุณไปตรงไหนก็ได้ที่ไปย่านที่มีแหล่งที่คุณแหล่งที่คนรวยเขาเดินกัน คุณไปดึงดูดพลังงาน ความเป็น energy ของคนรวยเข้ามาในชีวิตคุณภายใน สี่ วันนี้หรือ เจ็ด วันนี้ แล้วดวงชะตาของคุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆในเรื่องการเงินเข้ามานั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะ ทริคเล็กๆน้อยๆ เมื่อคุณอยากจะเป็นสิงโตตัวที่หก คุณจะต้องเข้าไปดงของสิงโตนั่นเอง แล้วคุณจะกะ แล้วคุณก็ต้องเรียนรู้พฤติกรรมของสิงโต เมื่อคุณเรียนรู้พฤติกรรมของสิงโตของสิงโต คุณก็จะกลายเป็นสิงโตตัวที่หกนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Queen of Swords ราชินีถือดาบ คุณเก่งมากค่ะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ฉลาดเข้าใจรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ก็ตามแต่คุณเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีความรอบรู้ มีความชัดเจน มีความมุ่งมั่น โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองลงมือทำ คุณเป็นคนที่มีความโคตรมั่นใจในตัวเองเลยค่ะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่คุณจบมหาลัยมา คุณก็ประสบความสำเร็จได้งานดีๆทำ นะคะ คุณก็ประสบความสำเร็จมีงานดีๆทำ มีสามีที่ดี มีนะคะ คู่ครองที่ดี และที่สำคัญความสำเร็จเข้ามาหาคุณแล้ว เทวดาประจำตัว เทวดาประจำตัวคุณกำลังมามอบโอกาสดวงชะตา เปิดดวงชะตาแห่งวาสนาบารมีให้กับคุณนั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะตัวคุณ คุณจะมีบริวารลูกน้องที่เคารพและศรัทธาความสามารถพูดให้ฟังดังแค่หูทำให้ดูรู้ถึงใจนี่แหละค่ะ คุณเป็นคนที่คิดแล้วคุณก็ลงมือทำ คุณไม่ได้เชื่อแค่ลมปากใครที่มาเล่าให้คุณฟัง แต่คุณลงมือทำศึกษาหาความรู้สิ่งที่คุณอยากจะรู้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Ace of Cups นี่คือพลังงานเทวดาประจำตัวคุณดวงตาที่สาม Evil Eye ของคุณเปิดแล้ว คุณเห็น Evil Eye ไหมคะ นี่คือพลังงานจุดจุดความมืดของคุณปิดแล้ว มีแต่จุดแสงสว่าง เพราะนี่คือ Eight of Cups หนึ่งถ้วย ดวงตาที่สาม ดวงชะตาของคุณได้พลิก พลิกแบบอัตโนมัติ ความสุขของคุณกำลังจะเข้ามา คุณปรารถนา มีความรัก คุณจะได้เจอรักแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ปรารถนาจะมีความรัก คุณก็รักตัวเอง วันนี้เช้านี้คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากๆ นั่นแหละค่ะ คือดวงตาพลังงานนะคะ เทวดาประจำตัวคุณนะคะ ท่านมาเปิดทางให้กับคุณได้เรียบร้อยแล้ว คุณเตรียมตัวรับข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณและครอบครัวของคุณได้เลยค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นะคะ เซเว่น นะคะ Seven of Cups นี่คือรางวัลของผู้ได้รับความสำเร็จ รางวัลนี้เหมือนคุณมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ในตัวเองนั่นเองนะคะ เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความสำเร็จความเป็นอิสระทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภวาสนา ความเป็นมงคลกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เราบอกแล้วไงคะว่าให้คุณช้าๆได้พาเล่มงามต่อค่ะ นะคะ แปดนะคะ อุปสรรคมันก็ถามว่า แปด ดาบ Eight of Swords อุปสรรคครั้งนี้มันก็มีอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะคะ แต่ว่าให้คุณรู้จักปล่อยวาง คุณอยากปรารถนาว่าให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาครั้งนี้ เมื่อคุณมีสตินะคะ เมื่อคุณมีสติและปัญญา ปัญหาแม้ว่าคุณจะเจอนะคะ ปัญหาแม้ว่ามันจะหนักขนาดไหน คุณก็รู้หนทางที่จะเดินออกจากปัญหานั้น ไม่ว่าปัญหานั้นมันจะแบบโอ้โหฝังรากฝังโคน มันหนักหน่วง มันเหมือนคุณอยู่ในถ้ำ ถ้ำแห่งความทุกข์มาเนิ่นนาน คุณก็เลยไม่เปิดใจ ไม่เปิดตารับฟังสิ่งที่คนอื่นเขามาสื่อสารกับคุณบางสิ่งสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาหาคุณแต่ละวันมันมาเพื่อสอนหรือว่ามันมาชี้ทางให้คุณได้มีแสงสว่างเข้ามานะคะอย่าคิดว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคุณนี้ไม่มีค่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคุณมีค่าบางเรื่องราวมาสอนคุณในทางอ้อมนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god คุณค่ะในหนึ่งเดือนนี้นะคะชีวิตของคุณคุณปรารถนาจะมีงานใหม่ใช่ไหมคุณจะได้งานใหม่ งานใหม่นี้คุณลงทุนทำธุรกิจกับหุ้นส่วนหรือจะหรือถ้าคุณอยากมีหุ้นส่วนชีวิตคุณก็จะได้หุ้นส่วนชีวิตแต่ถ้าคุณนะคะกำลังจะทำธุรกิจที่สองคุณจะได้ทำธุรกิจที่สองถ้าคุณตกงานหรือว่าคุณไม่ได้ตกงานหรอกค่ะนะคะหรือว่าคุณเพิ่งจะจบการศึกษาคุณอยากมีงานคุณจะได้มีงานนั่นเองนะคะเตรียมรับข่าวดีอย่าไปโฟกัสสิ่งที่มันมีความทุกข์ทุกวันทุกเวลาเราพลาดงานนี้เราอาจจะได้งานที่ใช้เงินเดือนมากกว่าก็ได้นั่นเองนะคะให้คุณคิดแต่เรื่องที่เป็น positive เป็นพลังงานเชิงบวกเมื่อคุณคิดบวกความบวกก็จะเข้ามาหาคุณเมื่อคุณคิดลบแล้วสิ่งลบๆมันก็จะฝังรากฝังโคนให้กับตัวคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจงเชื่อในใจสัญชาตญาณของตัวเอง Page of Cups นี่คือตัวคุณหรือลูกของคุณถ้าคุณแต่งงานแล้วคุณปรารถนาจะให้ลูกคุณเดินตามนะคะเส้นทางที่คุณขีดเขียนไว้คือ Page of Cups คุณไม่ต้องหวั่นกลัวอะไรทั้งนั้นช่วงนี้เวลานี้เมื่อมีปัญหาเข้ามาให้คุณอยู่กับตัวเองมีสติคิดบางสิ่งบางอย่างให้รอบคอบเมื่อมันรู้สึกถึงทางตันให้ออกไปข้างนอกเสียก่อนค่อยกลับมานั่งคิดมาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วคุณจะปิ๊งแวบเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาช่วยผลักคุณให้คุณได้ thinking เหมือนเหมือนเหมือนมันเป็นหลอดไฟชนิดหนึ่งที่พอคุณออกไปข้างนอกแล้วคุณลืมเรื่องความทุกข์แล้วพอเข้ามาบ้านคุณจะ thinking คุณจะทำสิ่งที่คุณปรารถนาได้นั่นเองนี่คือพลังงานของคุณและช่วงนี้นะคะคุณมีพลังงาน Sixth Sense แต่ถ้าคุณปรารถนาถ้าคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกแล้วเราบอกเลยว่าลูกคุณจะกลับมาเป็นเด็กดีอีกครั้งแต่คุณก็ไม่ต้องไปโฟกัสนะคะให้ปล่อยตัวชิวๆยิ่งคุณโฟกัสเหมือนคุณเอาน้ำมันไปราดในไฟนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะมีสติ The Hermit ออกมาเตือนคุณนะคะ The Hermit หมายถึงว่าครูรุครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวของคุณมาสื่อสารกับคุณว่าโชคลาภเงินทองคุณปรารถนาจะให้บ้านคุณมีความสุขมีทรัพย์สินทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับความยุติธรรม และที่สิ่งสำคัญดวงตาที่สามเทวดานะคะ ประจำตัวคุณให้คุณได้เข้าใจมาเตือนคุณให้คุณได้มาชี้ช่องทางแสงสว่างให้กับคุณเห็นไหมคะ นี่คือ The Hermit ครูครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวคุณมาชี้ช่องทางแสงสว่างให้คุณได้เดินแบบทางเดินที่ถูกต้องไม่ใช่เดินปัดเดินเป๋เหมือนปูนาเหมือนปูต่างๆที่มันเดินเป๋ไปเป๋มานะคะ โดยที่มันก็สอนลูกมันว่าให้เดินตรงนะ แต่มันยังเดินไม่ตรงเลย คุณเองก็เหมือนกันนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้เทวดาประจำตัวคุณมาชี้หนทางมาชี้แสงสว่างเส้นทางที่คุณกำลังเดิน เลือกเดินให้คุณเดินในทางที่ถูก ถ้าคุณอยากจะสอบนะคะ เรียนศึกษาต่อปริญญาตรี ปริญญาโท คุณก็สอบได้เลยค่ะ เพราะคุณสำเร็จแน่นอน ไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะไม่มีเงินนะคะ เดี๋ยวมันจะมีเงินเข้ามาให้คุณได้ศึกษาได้เรียนต่อสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถบาดแผลเล็กๆน้อยๆที่คุณเจอมา มันก็แค่นะคะ เข้ามาทดสอบ มันก็เหมือนมีดเล็กๆที่มันเฉี่ยวตัวคุณเท่านั้นเองค่ะ คิดแบบนี้เมื่อคุณคิดแต่เรื่อง positive ความสุขก็จะเข้ามาหาคุณ คุณจะหวั่นกลัวอะไร ในเมื่อคุณเป็นราชินีถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ และอัศวินถือเหรียญ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป คุณจะนำเงินไปลงทุนอะไร คุณก็ปรึกษาพ่อแม่คุณก่อนนะคะ พ่อแม่จะให้คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แล้วสิ่งใหม่ๆ เชื่อพ่อเชื่อแม่นะคะ และก็เอามาทบทวนว่านะคะ ที่พ่อแม่สอนมันเป็นยังไง ถูกหรือผิดนะคะ และนี่คือข้อความสำคัญจากเทวดาประจำตัวคุณมาเปิดดวงให้คุณณช่วงนี้ เตรียมตัวรับเป็นดวงราชาโชค ช่วงนี้ดวงราชาโชค ปังมากค่ะทุกคน ถ้าคุณปรารถนาคู่รักคุณจะได้เจอคู่รักที่คู่ควรและเหมาะสม ราชินีถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ คุณจะได้รับความยุติธรรมทุกสิ่งทุกอย่างจากเทวดาประจำตัวคุณนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ